ณ เมืองมิลาน เมื่อหนุ่มนักดนตรีชื่อว่าชัย เห็นหญิงสาวคนหนึ่งถูกนักเลงคุกคาม เขาก็เข้าไปช่วยด้วยการพูดข่มขู่ให้นักเลงพวกนั้นเห็นภาพว่าถ้าสู้กับเขาผลจะเป็นยังไง โดยจากนั้นชัยก็ทำให้พวกนักเลงเชื่อว่าเขาแข็งแกร่งจริงๆไม่ใช่แค่โม้ด้วยการกระโดดเหยียบรถจนล้อหลุดซึ่งการจบปัญหาโดยไม่มีการต่อสู้มันก็ทำให้หญิงสาวประทับใจมากๆโดยหลังจากนั้นทั้งสองก็ได้เจอและรู้จักกันมากขึ้นซึ่งมานาสาก็มีความสุขและสนุกมากๆแต่เมื่อความสัมพันธ์เริ่มเข้าใกล้คำว่าแฟนเธอกลับขอให้ชัยไปจากเธอก่อนที่เธอจะตัดใจจากเขาได้ยากโดยเธอได้ให้เหตุผลที่ต้องจบความสัมพันธ์ว่าเธอมาจากครอบครัวที่ชอบใช้ความรุนแรงผู้ชายทุกคนในบ้านรู้จักแต่การฆ่าฟันไม่มีใครเลยสักคนที่รู้จักความรักเหมือนชัยนั่นเลยเป็นเหตุผลที่เธอคิดว่าความสัมพันธ์นี้ควรจบลงโดยหลังจากนั้นชัยก็จากไปตามที่เธอขอแต่ที่ที่เขาไปคืออินเดียเพราะเมื่อครอบครัวทำให้มานาสาไม่กล้ามีความรักเขาก็จะเปลี่ยนแปลงครอบครัวของเธอซึ่งเป้าหมายแรกของเขาก็คือลูกพี่ลูกน้องของมานาสาในตอนนี้เขาเรียนอยู่ที่มหาวิทยาลัยในเมืองชัยจึงได้แฝงตัวเข้าไปเป็นนักศึกษาหลังตามสืบพฤติกรรมไม่นานเขาก็ได้รู้ว่าปุรณาเป็นนักเลงขาใหญ่ประจำวิทยาลัยหลังจากนั้นชัยจึงได้วางแผนเข้าตีสนิทโดยเริ่มจากช่วยปกป้องปุรณาในตอนเมาให้รอดจากการถูกแก๊งคู่อริรุมกระทืบซึ่งเมื่อปุรณามาขอบคุณชัยก็เนียนตีสนิทตามแผนจนเขาได้มาเช่าบ้านอยู่กับปุรณาและกลายเป็นเพื่อนสนิทกันในที่สุดซึ่งชัยก็ได้เปลี่ยนแปลงปุรณาด้วยการเป็นกรรมเทพหาแฟนให้โดยหลังจากที่มีแฟนนักเลงสุดโหดอย่างปุรณาก็ได้กลายเป็นนักรักผู้อ่อนโยน ในช่วงปิดเทอมเมื่อปุรณารู้ว่าชัยยังไม่มีแผนไปไหนเขาก็ได้ชวนกลับบ้านด้วยกันซึ่งนั่นก็เป็นไปตามแผนของชัยที่ต้องการเปลี่ยนแปลงคนในครอบครัวของปุรณาแต่เมื่อเดินทางไปถึงสิ่งแรกที่ชัยเห็นก็คือคราบเลือดซึ่งมันก็เป็นเลือดของศัตรูต่างหมู่บ้านที่อุมาจับตัวมาฆ่าต่อหน้าพี่ชายเพื่อแก้แค้นที่พี่ถูกทำร้ายจนเป็นอัมพาตและแก้แค้นที่หลานชายคนโตถูกฆ่าตาย ตัดฉากมาที่ราเช เมื่อได้เจอลูกชายในรอบหลายเดือนแทนที่เขาจะทักทายด้วยความดีใจเขากลับมาเตือนให้ระวังตัวเพราะตอนนี้ความบาดหมางระหว่างสองหมู่บ้านกำลังอยู่ในช่วงที่ตึงเครียด หลังจากนั้นปุรณาก็พาชัยไปแนะนำตัวกับทุกคนในบ้านแต่เมื่อชัยจะเข้าไปกอดทักทายอุมาเขากลับถูกห้ามเอาไว้แถมยังถูกดึงหน้าใส่อย่างไม่เป็นมิตรหลังจากนั้นปุรณาจึงได้เตือนชัยว่าให้ระวังพ่อกับน้าของเขาเอาไว้เพราะสองคนนั้นโหดดิบเถื่อนแบบสุดๆตัดฉากมาที่มานาสาหลังไม่เจอชัยนานหลายวันเธอก็คิดว่าเขาทิ้งเธอไปตามที่เธอขอ เธอเลยกลับมาบ้านเพื่อพักใจให้หายเศร้าแต่เมื่อเธอมาเจอชัยที่บ้านเธอก็ได้รู้ว่าเขายังมีใจให้เธอซึ่งเธอก็พอจะเดาได้ว่าเขามาที่นี่เพื่อเปลี่ยนแปลงคนในบ้านให้กลายเป็นคนที่ไม่ใช้ความรุนแรงเธอเลยไม่เปิดเผยให้ทุกคนรู้ว่าเธอกับชัยรู้จักกันมาก่อนแต่ในตอนที่ชัยอยู่คนเดียวเธอก็หาจังหวะแอบเข้ามาหาเพื่อบอกว่าสิ่งที่เขาจะทำมันไม่ง่ายโดยหลังจากนั้นชัยก็ได้เห็นว่าราเชเป็นผู้นำที่ไม่เห็นอกเห็นใจคนอื่นและมักวางท่าเคร่งขรึมจริงจังตลอดเวลาซึ่งนั่นก็ทำให้บรรยากาศในบ้านไม่ดีจนชัยแทบไม่รู้สึกถึงความเป็นครอบครัว ส่วนทางด้านอุมาเขาสนใจแต่การแก้แค้นฆ่าฟันโดยไม่สนว่ามันถูกหรือผิดและไม่สนว่าใครจะทุกข์ร้อนยังไงโดยหลังจากที่สามีตายจากไปหญิงชาวบ้านคนหนึ่งก็ได้มาขอร้องให้อุมาช่วยห้ามไม่ให้ลูกชายของเธอไปแก้แค้นเพราะหากลูกชายของเธอตายไปอีกคนหัวใจของเธอก็คงจะแหลกสลายแต่ไม่ว่าเธอจะอ้อนวอนขอร้องยังไงอุมาก็ไม่เห็นใจเธอเลยสักนิดเพราะเขาคิดว่าการแก้แค้นคือหน้าที่ของคนที่ยังมีชีวิตอยู่ซึ่งเมื่อผู้เป็นแม่หมดสิ้นหนทางเธอก็ตัดสินใจกินยาพิษเพื่อจบชีวิตตัวเองแต่ในทันทีที่ชัยรู้เรื่องเขาก็รีบไปรับตัวลูกชายมาหาแม่ซึ่งก็ยังโชคดีที่เธอได้รับการรักษาทันเวลาและโชคดีที่ลูกชายของเธอเชื่อฟังที่ชัยสอนว่าหลังจากนี้ควรมีชีวิตอยู่เพื่อแม่ซึ่งนอกจากคำบอกสอนแล้วชัยก็ยังช่วยเหลือสองแม่ลูกด้วยการให้เงินก้อนโตสำหรับย้ายไปอยู่ที่อื่นโดยเขาตัดสินใจโกหกว่ามันเป็นเงินที่ราเชฝากมาให้ ในคืนนั้นก่อนที่จะออกเดินทางสองแม่ลูกก็ได้มาขอบคุณราเช ซึ่งเธอก็สารภาพตามตรงว่าเธอเคยเกลียดคนบ้านนี้มากๆที่เป็นต้นเหตุทำให้สามีของเธอตายแต่หลังจากได้รับความช่วยเหลือความเกลียดก็กลายเป็นความเคารพยกย่องก่อนที่จะไปเริ่มต้นชีวิตใหม่เธอจึงได้มาอวยพรและให้คำสัญญาว่าเธอกับลูกจะระลึกถึงบุญคุณนี้ไว้ตลอดและจะหาโอกาสกลับมาตอบแทนอย่างแน่นอนซึ่งเมื่อผู้หญิงในบ้านได้ยินแบบนั้นพวกเธอก็ตื้นตันดีใจมากๆเพราะที่ผ่านมามีแต่คนเกลียดชังและสาปแช่งจนไม่เคยได้รับคำอวยพรอะไรแบบนี้ทางด้านราเช แม้เขาจะงงๆว่าเขาไปช่วยตอนไหนแต่เขาก็รู้สึกดีอย่างไม่เคยรู้สึกมาก่อนซึ่งหลังจากนั้นเมื่อเขารู้ว่าเป็นฝีมือของชัยเขาก็เข้ามาขอบคุณพร้อมทั้งถามว่าทำแบบนั้นไปทำไมชัยตอบว่าราเชเป็นผู้นำที่ผู้คนไว้วางใจและหวังพึ่งพาสาเหตุที่เป็นแบบนั้นไม่ใช่เพราะแค่รวยแต่เป็นเพราะความอาวุโสน่านับถือซึ่งก็เป็นเรื่องน่าเสียดายที่ราเชมีคุณสมบัติเหล่านั้นแต่กลับไม่เคยรับรู้ถึงความสุขของการช่วยเหลือชัยเลยโกหกสองแม่ลูกเพื่อให้ราเชได้รับรู้ถึงความสุขนั้นและเพื่อทำให้เขาได้เข้าใจ ว่าการเป็นผู้นำที่แท้จริงควรมีความสุขกับการได้ช่วยเหลือไม่ใช่การบังคับควบคุมโดยเฉพาะการควบคุมชาวบ้านเพื่อพาไปตายเพราะความยิ่งใหญ่ที่แท้จริงของผู้นำไม่ใช่ความตายของผู้คนที่มาปกป้องแต่เป็นความสุขของผู้คนที่ได้รับการปกป้องต่างหากโดยหลังจากได้ฟังสิ่งที่ชัยพูดราเชก็คิดได้และอยากเปลี่ยนแปลงตัวเองซึ่งหลังจากนั้นเขาก็ตามไปช่วยเหลือเด็กสาวคนหนึ่งที่เคยมาขอให้ช่วยเรื่องการเรียนต่อมหาลัยแต่ในตอนนั้นราเชได้ปฏิเสธความช่วยเหลือแถมยังสั่งให้เธอเลิกสนใจการเรียนในทั้งๆที่เธอสอบระดับเขตได้ที่หนึ่งโดยหลังจากได้เรียนรู้จากชัยราเชก็พาเด็กสาวไปสมัครเรียนแม้ในตอนนี้จะหมดโควต้าไปแล้วแต่ความน่าเคารพยำเกรงของราเช ก็ทำให้ทางมหาลัยรับเด็กสาวเข้าเรียนซึ่งเมื่อเธอเข้ามากอดขอบคุณทั้งน้ำตาราเชก็รู้สึกตื้นตันดีใจมากๆจนมันทำให้เขายิ้มหน้าบานตลอดทั้งวัน ตัดฉากมาที่อุมาหลังความบาดหมางของสองหมู่บ้านเริ่มตึงเครียดเขาก็อยากจะเสริมกำลังความแข็งแกร่งด้วยการหานักเลงเก่งๆมาเป็นพันธมิตรผ่านการแต่งงานกับหลานสาวซึ่งก็คือมานาสาแต่เมื่อเธอรู้ว่าจะถูกคลุมถุงชนเธอก็รีบมาบอกชัยด้วยความร้อนใจแต่เขากลับดูไม่เป็นเดือดเป็นร้อนราวกับว่าเขาวางแผนรับมือเอาไว้แล้วซึ่งเมื่อถึงเวลาดูตัวนักเลงคนนั้นก็วางท่าใหญ่โตแถมยังคุยโวว่าตัวเองเป็นนักเลงสุดโหดที่มีศัตรูรายล้อมมากมายซึ่งคุณสมบัติเหล่านั้นก็ตรงตามที่อุมาต้องการทุกอย่างการดูตัวจึงจบลงด้วยข้อตกลงแต่งงานแต่ทั้งหมดนี้ก็ยังอยู่ในแผนของชัยเพราะเขารู้ดีว่าการคุยกับพวกผู้ชายนั้นเป็นเรื่องยากเขาเลยรอให้การดูตัวจบลงแล้วค่อยเนียนมาพูดกับพวกผู้หญิงด้วยเหตุผลที่ใช้ได้ดีกับพวกเธอโดยเขาได้พูดว่านักเลงคนนั้นดูโอเคมากๆแต่น่าเสียดายที่มีข้อบกพร่องสองอย่างหนึ่งคือชื่อไม่ค่อยเป็นมงคลสองคือเขามีศัตรูเยอะวันหนึ่งเขาอาจถูกศัตรูฆ่าตายหรือไม่ก็อาจถูกทำร้ายจนพิการซึ่งสาเหตุที่ชัยพูดแบบนี้ก็เพื่อให้แม่ของมานาสากลัวว่าลูกสาวจะมีชีวิตที่เลวร้ายเหมือนเธอนั่นคือต้องทนเจ็บปวดและต้องลำบากดูแลสามีพิการไปทั้งชีวิตโดยหลังจากนั้นแม่ของมานาสาก็ตัดสินใจไปขอร้องให้ราเชยกเลิกข้อตกลงแต่งงานซึ่งเมื่อผู้เป็นแม่ออกตัวคัดค้านราเชก็เคารพการตัดสินใจของเธอแม้การตัดสินใจนั้นทำให้อุมาไม่พอใจแต่เขาก็ไม่สามารถคัดค้านอะไรได้ซึ่งในขณะที่ในบ้านเกิดเรื่องมากมายทางด้านปูรณากลับไม่รู้เรื่องรู้ราวอะไรเพราะเขามัวแต่คุยโทรศัพท์กับสาวทั้งวัน ในวันหนึ่งระหว่างทางกลับหมู่บ้านอุมาก็ถูกลอบโจมตีด้วยแผนที่แยบยลจนทำให้เขาตกอยู่ในสถานการณ์สุดเลวร้ายแต่ก่อนที่เขาจะถูกฆ่าตายชัยก็เข้ามาช่วยได้ทันเวลาโดยหลังจากนั้นชัยก็ลองสอนอุมาอ้อมๆด้วยการเล่นมุกว่าคนพวกนั้นคงจะกลัวจนนอนไม่หลับเพราะคิดว่าอุมาจะกลับไปแก้แค้นแต่หากอุมาอยู่เงียบๆสักห้าสิบปีคนพวกนั้นก็คงจะอยู่กับความกลัวไปทั้งชีวิตซึ่งสิ่งที่ชัยพยายามจะบอกก็คือการให้อภัยเป็นการตอบโต้ที่ทรงพลังที่สุดแต่ก็น่าเสียดายที่อุมาไม่เข้าใจมันเลยสักนิด นอกจากราเชกับอุมาแล้วชัยก็ยังอยากจะเปลี่ยนผู้หญิงในบ้านให้พวกเธอกล้าปกป้องสิทธิ์และความสุขของตัวเองโดยในวันหนึ่งระหว่างที่ชัยช่วยทำอาหารในครัวเขาก็ได้พูดขึ้นมาว่าการอยู่แต่ในครัวตลอดทั้งวันมันเป็นชีวิตที่น่าเศร้าและน่าเสียดายแม้มันเป็นหน้าที่ที่ต้องทำแต่อย่างน้อยก็ควรได้หยุดพักบ้างโดยหลังจากพูดจบชัยก็ลองชวนทุกคนไปเที่ยวแต่พวกผู้หญิงกลับตกอกตกใจราวกับว่าการออกนอกบ้านเป็นเรื่องใหญ่โตซึ่งจากนั้นพวกเธอก็ได้บอกว่าพวกเธอจำแทบไม่ได้ด้วยซ้ำว่าออกไปเที่ยวนอกบ้านล่าสุดเมื่อไหร่หลังจากนั้นชัยจึงได้ถามว่าทำไมถึงพูดเหมือนจะไปเที่ยวดวงจันทร์ซึ่งคำถามชวนคิดของชัยก็ทำให้พวกเธอคิดได้ว่าจริงๆแล้วมันเป็นสิทธิ์ที่พวกเธอควรจะทำได้โดยหลังจากนั้นมนัสาก็เป็นตัวแทนไปขออนุญาตอุมาซึ่งในระหว่างที่รอคำตอบพวกผู้หญิงก็ตื่นเต้นดีใจมากๆส่วนทางด้านชัยเมื่อเขามาพูดถึงเรื่องการไปเที่ยวพ่อของมนัสาก็ดีใจจนน้ำตาไหลเพราะตลอด ยี่สิบ ปีที่เป็นอัมพาตเขาไม่เคยได้ออกจากบ้านไปไหนเลยแต่ก็น่าเสียดายที่ในตอนนี้อุมากำลังอารมณ์เสียจากการถูกศัตรูไล่ฆ่าเมื่อวันก่อนเขาเลยปฏิเสธคำขอของมนัสาแถมยังตบหน้าสั่งสอนเธออีกต่างหาก ตัดฉากไปที่เทวาเขาเป็นผู้นำหมู่บ้านคู่อริของอุมาแต่ความจริงแล้วเขาไม่ได้รู้เรื่องการลอบฆ่าในครั้งก่อนเพราะตลอดหลายปีมานี้เทวาได้พยายามยุติความบาดหมางด้วยการควบคุมคนของตัวเองไม่ให้สู้แม้ชาวบ้านโดยส่วนใหญ่ทำตามแต่ก็มีชาวบ้านบางส่วนที่โกรธแค้นเพราะถูกอุมารุกรานพวกเขาเลยแอบไปตอบโต้เอาคืนเทวาที่ไม่รู้ถึงความตึงเครียดในตอนนี้จึงยังพาครอบครัวไปวัดตามปกติทางด้านอุมาจึงได้ใช้โอกาสนี้ส่งคนไปดักรอฆ่าระหว่างทางแต่ชัยที่แฝงตัวเป็นชาวนาก็ได้เข้ามาขัดขวางการลอบสังหารซึ่งในครั้งนี้เขาก็จำต้องใช้ความรุนแรงเพื่อช่วยให้เทวากับครอบครัวรอดปลอดภัยโดยหลังจากนั้นเมื่ออุมาโทรมาถามว่าฆ่าเทวาสำเร็จหรือเปล่าชัยก็ได้รับสายแล้วก็ตอบไปว่าครอบครัวของฉันยังอยู่รอดปลอดภัยดีทุกคนซึ่งเมื่ออุมาได้ยินแบบนั้นเขาก็ตกใจจนล้มทั้งยืนเพราะเขารู้ว่าคนที่รับสายคือศัตรูที่เขาตามฆ่ามานานส่วนทางด้านเทวาเขาเองก็รู้เหมือนกันว่าคนที่มาช่วยเขาไว้คือใครแต่แทนที่เขาจะสบายใจที่มีคนคอยปกป้องเขากลับดูเป็นกังวลและรู้สึกกลัวว่าจากนี้จะมีเรื่องเลวร้ายเกิดขึ้น ตัดฉากมาที่มานาสาหลังเห็นความจริงใจและความพยายามของชัยเธอก็ตัดสินใจสารภาพรักแต่ทางด้านชัยกลับเบรกเธอไว้ซึ่งเขาก็ได้ให้เหตุผลที่น่าตกใจว่าจริงๆแล้วเขาเป็นลูกชายของเทวา ตัดฉากไปเมื่อหลายปีก่อนในตอนนั้นชัยเป็นสถาปนิกที่ประสบความสำเร็จและเป็นผู้บริหารในบริษัทก่อสร้างชั้นนำซึ่งการงานที่ดีและหน้าตาที่หล่อเหลาเอาการมันก็ทำให้เขาเป็นหนุ่มสุดฮอตที่ใครหลายๆคนอิจฉา แต่ในขณะที่คนอื่นมองว่าชัยมีทุกอย่างครบพร้อมตัวเขากลับยังรู้สึกขาดหายซึ่งผู้เป็นแม่ก็รู้ดีว่าสิ่งที่ขาดหายไปของชัยคือพ่อซึ่งเธอก็รู้สึกผิดมาโดยตลอดที่เป็นต้นเหตุทำให้พ่อลูกต้องพลัดพรากแถมเธอยังไม่เคยเล่าถึงพ่อให้ลูกฟังสักครั้งในคืนนี้เธอเลยตัดสินใจเล่าให้ฟังว่าหลังจากที่ชัยเกิดไม่นานเทวาก็ตัดสินใจพาลูกเมียกลับหมู่บ้านซึ่งเมื่อพ่อของเทวาได้เจอหลานชายเขาก็ดีใจและมีความสุขมากๆแต่หลังจากนั้นไม่ทันไรเขาก็ถูกศัตรูต่างหมู่บ้านฆ่าตายซึ่งเมื่อคนจากหมู่บ้านของเทวารู้เรื่องพวกเขาก็บุกไปแก้แค้นเอาคืนจนเป็นเหตุทำให้เกิดความสูญเสียและทำให้ความบาดหมางเกลียดชังรุนแรงมากขึ้นโดยเฉพาะอุมาที่อยากจะแก้แค้นเอาคืนคนที่ทำให้พี่ชายของเขาเป็นอัมพาต ตัดฉากกลับมาที่เทวาหลังได้รู้ว่าสองหมู่บ้านมีเรื่องบาดหมางเขาก็ตัดสินใจอยู่ที่นี่ต่อเพราะเขาอยากยุติความเกลียดชังด้วยสันติวิธีโดยเขาได้บอกสอนชาวบ้านว่าการแก้แค้นไม่ช่วยทำให้คนตายกลับมาแต่จะทำให้มีคนตายเพิ่มมากขึ้นและมันจะไม่มีวันจบสิ้นในฐานะลูกชายของผู้นำคนก่อนเทวาจึงได้สั่งห้ามชาวบ้านใช้ความรุนแรงแม้ข้อห้ามนี้ทำให้หลายคนมองว่าเทวาขี้ขลาดแต่เขาก็ไม่ได้สนใจเพราะสิ่งที่มีค่ายิ่งกว่าเกียรติของเขาคือความปลอดภัยและความสงบสุขของชาวบ้าน ตัดฉากมาที่ละตาแม้เธอยกย่องในสิ่งที่เทวาทำเพื่อชาวบ้านแต่สิ่งที่สำคัญที่สุดสำหรับเธอคือลูกชายซึ่งเธอก็กลัวว่าสิ่งแวดล้อมที่นี่จะทำให้ชัยกลายเป็นคนชอบใช้ความรุนแรงเธอเลยจะพาลูกชายไปอยู่ที่อื่นซึ่งเมื่อเธอยื่นคำขาดมาแบบนั้นเทวาก็จำต้องเสียสละครอบครัวเพื่อช่วยเหลือและเปลี่ยนแปลงชาวบ้าน ตัดฉากกลับมาที่ชัยหลังจากได้ฟังเรื่องราวของพ่อชัยก็อยากจะไปเจอพ่อสักครั้งซึ่งเมื่อลูกชายขออนุญาตละตาก็จำต้องยอมให้ลูกไปเจอพ่อเพราะเธอไม่อยากรู้สึกผิดไปมากกว่านี้ ตัดฉากมาที่เวนูหลานสาวสุดสวยของเทวาเธอเป็นหญิงสาวที่แก่นซนและเป็นคนที่มีความคิดหัวสมัยใหม่โดยในทุกครั้งที่ถูกจับคู่ดูตัวเธอก็มักจะล่มการดูตัวลับหลังผู้ใหญ่ด้วยการทำทีว่าอยากไปวัดเพื่อไปขอพรให้การดูตัวเป็นไปได้ด้วยดีแต่ความจริงแล้วเธอออกไปดักรอเจอฝ่ายชายเพื่อล่มการดูตัวด้วยการโกหกว่าเธอมีผู้ชายที่รักอยู่แล้วซึ่งคนที่รู้ว่าเธอทำแบบนี้ก็มีแค่ลูกพี่ลูกน้องของเธอที่มักถูกลากตัวมาแสดงเป็นคนรักแต่ในวันนี้เมื่อเขาเห็นชัยขับรถมาเขาก็เข้าใจผิดคิดว่าชัยเป็นฝ่ายชายเขาเลยโกหกเหมือนอย่างที่เคยทำแต่ทางด้านชัยก็พอจะรู้ว่าทั้งสองโกหกเพื่อล่มการดูตัวเมื่อฝ่ายชายตัวจริงมาถึงเขาเลยช่วยโกหกเพื่อไล่กลับไปซึ่งความช่วยเหลือจากหนุ่มหล่อก็ทำให้เวนูประทับใจอยู่ไม่น้อยโดยหลังจากนั้นไม่นานเธอก็ได้รู้ว่าชายหนุ่มที่เธอประทับใจ คือลูกพี่ลูกน้องของเธอเอง ซึ่งเวนูและทุกคนในครอบครัว ต่างก็ยินดีและมีความสุขมากๆ ที่ได้เห็นการกลับมาเจอกันของพ่อลูกที่พลัดพราก ซึ่งพวกเขาทั้งสองก็ดีใจมากๆ จนรู้สึกว่ามันเป็นความฝัน โดยในคืนนั้นสองพ่อลูกก็มาคุยกันจนดึก เพราะพวกเขาทั้งสอง ต่างก็มีเรื่องอยากเล่าให้ฟังมากมาย และในเช้าวันต่อมา ชัยก็ได้รู้ว่าพ่อและชาวบ้าน จัดงานวันเกิดให้เขาอย่างใหญ่โต ซึ่งเขาก็ซาบซึ้งและดีใจมากๆ ที่ทุกคนใส่ใจถึงขั้นรู้วันเกิดของเขา แต่จากนั้นเวนูก็ได้มาบอกว่าผู้คนที่นี่ไม่ใช่แค่รู้วันเกิดของชัย แต่พวกเขาจำมันได้แม่นต่างหาก เพราะตลอด ยี่สิบ ปีที่ผ่านมา เทวาได้จัดงานเลี้ยงฉลอง เนื่องในวันเกิดของลูกชายเป็นประจำทุกปี เพราะเขารักและคิดถึงลูกชายอยู่เสมอ หลังมาอยู่ที่หมู่บ้านไม่นาน ชัยก็ได้รู้ว่าพ่อของเขาเป็นผู้นำที่ชาวบ้านเคารพรัก เพราะพ่อเป็นที่พึ่งให้ทุกคนได้เป็นอย่างดี โดยหลังจากที่ชัยได้เรียนรู้การทำงานของพ่อไม่นาน เขาก็เริ่มช่วยแบ่งเบาภาระงานของพ่อ และพัฒนาต่อยอดให้ดียิ่งขึ้น ซึ่งความฉลาดและความมุ่งมั่นของชัย ก็ทำให้การทำงานราบรื่นและออกมาดี จนเขากลายเป็นที่เคารพยกย่องของชาวบ้าน โดยเฉพาะกลุ่มคนรุ่นใหม่วัยหนุ่มสาว ซึ่งเมื่อเทวาเห็นแบบนั้น เขาก็ดีใจและภาคภูมิใจมากๆ ส่วนทางด้านชัยเองก็ดีใจ และมีความสุขที่ได้ทำเพื่อชาวบ้าน โดยในทุกครั้งที่แม่โทรมาหา ชัยก็มักจะเล่าให้แม่ฟัง ถึงความสุขและความอบอุ่นที่นี่ แต่ก็มีความสุขอยู่หนึ่งอย่าง ที่เขาไม่ได้เล่าให้แม่ฟังเพราะเขิน นั่นคือความสุขที่ได้สนิทสนมกับเวนู ซึ่งก็ดูเหมือนว่าในตอนนี้ ทั้งสองต่างก็ตกหลุมรักกันสำหรับคนที่สงสัยในความสัมพันธ์ของทั้งสอง แอดขออธิบายว่าในวัฒนธรรมอินเดียตอนใต้ หลายครอบครัวนิยมให้มีการแต่งงานกันในเครือญาติ ไม่ว่าจะเป็นการแต่งงานกันของลูกพี่ลูกน้อง หรือจะเป็นการแต่งงานของลุงกับหลานสาว การควบคุมดูแลหมู่บ้านด้วยสันติวิธีทำให้การฆ่าฟันของสองหมู่บ้านลดน้อยลง เพราะเมื่อคนของเทวาไม่ตอบโต้ อีกฝ่ายก็ไม่มีข้ออ้างในการแก้แค้น แต่ในขณะที่เทวาพยายามสร้างสันติ อุมากลับเอาแต่สร้างความเกลียดชัง ในเมื่ออีกฝ่ายไม่ยอมสู้ เขาก็จะสร้างสถานการณ์ เพื่อให้มีข้ออ้างในการใช้ความรุนแรง แผนของอุมาคือส่งคนมาข่มขู่เอาที่ดิน ซึ่งเขาก็เลือกที่ที่มีชาวบ้านอาศัยอยู่ เพื่อให้เทวาปฏิเสธคำขอของเขา เพราะจริงๆแล้วสิ่งที่เขาต้องการไม่ใช่ที่ดิน แต่เป็นการทำให้เทวาเสียเกียรติ ด้วยการหยามว่าเป็นคนขี้ขลาดอ่อนแอ ที่สามารถข่มขู่เอาที่ดินยังไงก็ได้ ซึ่งเมื่อคนของเทวาได้ยินคำขู่ พวกเขาก็โกรธและอยากจะตอบโต้ เพื่อปกป้องเกียรติของคนที่พวกเขาเคารพ แต่เทวาก็รู้ทันแผนของศัตรู เขาจึงได้สั่งห้ามทุกคนเอาไว้ แต่ชัยที่แอบฟังอยู่ในบ้าน ก็โกรธจนไม่สนคำสั่งห้ามของพ่อ โดยหลังจากที่คนของอุมากลับออกไป เขาก็แอบไล่ตามไปจัดการสั่งสอน เพื่อปกป้องเกียรติของผู้เป็นพ่อ ซึ่งเมื่อนาและชาวบ้านบางส่วนตามมาเห็นว่าชัยกระทืบคนของอุมาจนเละพวกเขาก็ดีใจและสะใจมากๆที่ได้ตอบโต้เอาคืนคนพวกนั้นบ้างเพราะถึงแม้พวกเขาจะเข้าใจว่าแนวทางสันติวิธีเป็นสิ่งที่ดีแต่ในบางครั้งพวกเขาก็อยากทำตามอารมณ์มากกว่าเหตุผลเพื่อระบายความอัดอั้นออกมาซึ่งเมื่อได้มารู้ว่าชัยแข็งแกร่งพวกเขาก็ช่วยปิดเรื่องที่เกิดขึ้นไว้เป็นความลับเพื่อไม่ให้ชัยถูกพ่อไล่ออกจากหมู่บ้าน ตัดฉากมาที่คนของอุมาพวกเขากลัวว่าจะถูกลงโทษหากบอกความจริงว่าถูกเล่นงานจนเละเพราะฝีมือของชายเพียงคนเดียวด้วยเหตุนี้คนของอุมาจึงได้ปกปิดตัวตนของชัยแล้วก็สร้างเรื่องโกหกว่าความจริงแล้วเทวาเตรียมตัวเปิดศึกไว้อยู่ตลอดซึ่งคำโกหกนั้นก็กลายเป็นชนวนเหตุที่ทำให้ความบาดหมางปะทุรุนแรงมากขึ้นโดยหลังจากนั้นไม่นานอุมาก็ได้ตอบโต้เอาคืนด้วยการส่งคนไปวางเพลิงหมู่บ้านซึ่งเทวาก็ไม่สามารถใช้กฎหมายเอาผิดได้เพราะเขาไม่มีหลักฐานมากพอซึ่งยังดีที่อย่างน้อยชาวบ้านก็ยังปลอดภัยเทวาเลยยอมจบไปโดยไม่ตอบโต้แต่เมื่ออีกฝ่ายเห็นแบบนั้นก็ยิ่งได้ใจพวกมันเลยเข้ามายั่วยุข่มขู่ว่าถ้าคนในครอบครัวถูกไฟคลอกตายเทวาก็คงจะขี้ขลาดเหมือนในตอนนี้แม้คำยั่วยุที่ไร้เกียรติของอีกฝ่ายแต่ใช้ไม่ได้ผลกับคนอย่างเทวาแต่มันกลับใช้ได้ผลดีกับชัยโดยในทันทีที่รู้เรื่องจากน้าเขาก็บุกไปทำร้ายอุมาถึงถิ่นซึ่งนั่นก็ทำให้อุมาโกรธแค้นมากๆที่ถูกหยามต่อหน้าคนของตัวเองหลังจากนั้นเขาจึงได้ส่งคนไปตามสืบว่าคนที่บุกมาทำร้ายเขาคือใครเพราะเขามองไม่เห็นหน้าตอนที่ถูกทำร้าย ตัดฉากกลับมาที่เทวาเมื่อลูกชายกลับมาถึงบ้านเขาก็ขอให้ลูกออกไปจากหมู่บ้านนี้สาเหตุไม่ใช่เพราะเขารู้ความจริงแต่เป็นเพราะเขากลัวว่าลูกชายจะถูกฆ่าตายเขาเลยอยากให้ลูกไปอยู่ในที่ที่ปลอดภัยแล้วค่อยกลับมาในตอนที่สถานการณ์ดีขึ้นซึ่งชัยก็ตัดสินใจทำตามที่พ่อต้องการเพราะเขาไม่อยากทำให้พ่อสงสัยซึ่งการกลับไปในครั้งนี้ชัยก็ได้พาเวนูไปฝึกงานตามที่เธอขอโดยในระหว่างที่เธอพักอาศัยอยู่กับลตาเธอก็มักจะพูดถึงเทวาให้ฟังว่าตลอดหลายปีที่ผ่านมาเทวาดูแลและควบคุมชาวบ้านได้เป็นอย่างดีจนหมู่บ้านสงบสุขกว่าเมื่อก่อนมาก ตัดฉากกลับไปที่อุมาในที่สุดเขาก็สืบรู้ว่าคนที่ทำร้ายเขาคือลูกชายของเทวาแม้ยังไม่รู้ชื่อและหน้าตาแต่อย่างน้อยเขาก็รู้ว่าในตอนนี้ลูกชายของเทวาอยู่ที่ไฮเดราบัดกับแม่อุมาจึงได้สั่งให้ปุรณาพาคนบุกไปฆ่าลูกชายของเทวาก่อนที่จะกลายเป็นผู้นำทางจิตวิญญาณของชาวบ้านแต่ก่อนที่ปุรณาจะได้ลงมือฆ่าชัยก็ดันรู้ตัวก่อนที่จะถูกหาเจอเขาเลยแอบมาจัดการพวกลูกน้องจนเละโดยหลังจากที่อุมารู้เรื่องเขาก็ยิ่งโมโหและโกรธแค้นมากขึ้นซึ่งคนเจ้าคิดเจ้าแค้นอย่างอุมาก็ไม่มีทางยอมจบง่ายๆอย่างแน่นอน ตัดฉากกลับมาที่เวนู หลังได้ใกล้ชิดกับชัยทั้งที่บ้านและที่ทำงานเธอก็ยิ่งมีความรู้สึกดีๆกับเขามากขึ้นในวันที่เธอต้องกลับหมู่บ้านและถูกจับคู่ดูตัวอีกครั้งเธอจึงตัดสินใจโทรมาสารภาพกับลตาโดยหลังจากที่แม่รู้ว่าชัยมีความรักแม่ก็ยินดีให้เขาได้แต่งงานกับเวนูซึ่งหลังจากนั้นชัยก็กลับมาที่หมู่บ้านแล้วก็พูดถึงการดูตัวของเวนูว่าผู้ชายที่จะมาแต่งงานกับเธอต้องเป็นคนที่ทำให้เธอมีความสุขและต้องดูแลเธอด้วยความทนุถนอมราวกับเธอเป็นสิ่งล้ำค่าและสวยงามโดยหลังจากนั้นเมื่อแม่ของเวนูถามว่าจะไปหาผู้ชายแบบนั้นได้ที่ไหนทางด้านชัยก็เสนอตัวว่าเขาพร้อมที่จะเป็นผู้ชายคนนั้นซึ่งเมื่อได้รู้ว่าทั้งสองรักกันทุกคนในบ้านต่างก็ยินดีและดีใจ เมื่อใกล้ถึงวันแต่งงานลตาก็กลับมาที่หมู่บ้านในรอบ ยี่สิบ ปีแม้ก่อนหน้านี้เธอหอบลูกหนีไปจากทุกคนแต่เธอก็ยังได้รับการต้อนรับที่อบอุ่นและเมื่อเธอมาเจอเทวาเธอก็ทั้งดีใจและรู้สึกผิดเธอจึงได้ให้สัญญาว่าหลังจากนี้เธอจะไม่หนีไปไหนอีกแล้ว ในวันแต่งงานทุกคนมาร่วมงานอย่างมีความสุขบรรยากาศในงานเต็มไปด้วยความชื่นมื่นยินดีแต่แล้วทุกอย่างก็ถูกทำลายในพริบตาด้วยฝีมือพี่ชายคนโตของมนัสาที่นำคนบุกมาฆ่าชัยตามคำสั่งของอุมาซึ่งเมื่อเห็นว่าอีกฝ่ายมากันเยอะชัยก็ตัดสินใจลุยเข้าสู้ต่อหน้าทุกคนด้วยฝีมือการต่อสู้ที่เก่งกาจทำเอาคนที่เห็นตกใจกับสิ่งที่ชัยเป็นแต่ที่น่าตกใจยิ่งกว่าความแข็งแกร่งก็คือความดุร้ายน่ากลัวของชัยซึ่งเป็นสิ่งที่ไม่มีใครคาดคิดเพราะในขณะที่พ่อเกลียดความรุนแรงและในขณะที่แม่พาหนีไปจากการฆ่าฟันแต่ลูกชายกลับยังกลายเป็นคนที่โหดเหี้ยมน่ากลัวโดยหลังจากที่พี่คนโตของมนัสาถูกฆ่าตายการต่อสู้นองเลือดก็จบลงแต่นั่นก็ไม่ถือว่าเป็นชัยชนะของชัยเพราะหลังจากนั้นเขาก็ได้รู้ว่าแม่ถูกทำร้ายจนเป็นเหตุทำให้เธอเสียชีวิตซึ่งการตายของผู้เป็นแม่ก็ทำให้ชัยเสียใจและยิ่งโกรธแค้นโดยหลังจากที่งานพิธีศพเสร็จสิ้นเขาก็จะบุกไปแก้แค้นเอาคืนซึ่งก็มีชาวบ้านจำนวนมากที่พร้อมไปสู้เคียงข้างชัยแต่ทางด้านเทวาก็ได้ห้ามลูกชายด้วยการตบหน้าเรียกสติแล้วก็ดุด่าชัยอย่างรุนแรงว่าพ่อยอมเสียสละการได้อยู่กับครอบครัวจนสามารถเปลี่ยนแปลงผู้คนที่นี่ได้แล้วแต่ลูกชายที่น่าผิดหวังอย่างชัยกลับมาทำให้การเสียสละของพ่อและความพยายามตลอด ยี่สิบ ปีต้องสูญเปล่าด้วยการนำความรุนแรงกลับมาสู่หมู่บ้านจนเป็นเหตุทำให้ละตาต้องตายซึ่งเทวาก็ได้บอกว่าเขาเศร้าเสียใจมากๆที่ทำให้คนแบบชัยเกิดมาบนโลกโดยหลังจากที่ด่าเสร็จเทวาก็ได้ไล่ลูกชายออกไปจากหมู่บ้านพร้อมทั้งขอว่าอย่ากลับมาเหยียบที่นี่อีกแม้แต่วันที่เขาตายก็ไม่ต้องกลับมาซึ่งคำพูดนั้นของผู้เป็นพ่อก็ทำให้ชัยเสียใจและรู้สึกผิดจนเขาไม่สามารถสู้หน้าผู้คนที่นี่ได้ทางด้านเวนูเมื่อเธอเห็นว่าชัยตัดสินใจจะไปเธอก็จะตามไปห้ามแต่เทวาก็ได้หยุดเธอเอาไว้แล้วก็พูดกับเธอว่าคนที่ทำให้แม่ตายไม่เหมาะสมที่จะแต่งงานกับใคร โดยหลังจากนั้นชัยก็ตัดสินใจจากไปพร้อมกับความรู้สึกผิดซึ่งนั่นก็เป็นเรื่องน่าเศร้าสำหรับทุกคนโดยเฉพาะสำหรับเทวาที่ต้องเผชิญกับทั้งความสูญเสียและต้องแบกรับความเจ็บปวดเอาไว้เพื่อให้ชาวบ้านได้อยู่อย่างสงบสุข ตัดฉากกลับมาในปัจจุบันชัยได้พูดกับมนัสาว่าคำพูดของพ่อในวันนั้นมันทำให้เขาเจ็บปวดจนแทบขาดใจแต่สุดท้ายมันก็ทำให้เขาคิดได้จนเขาได้เข้าใจว่าการใช้ความรุนแรงมีแต่จะทำให้เกิดความสูญเสียที่ไม่จบสิ้นแต่หลายเดือนหลังจากที่ชัยออกจากหมู่บ้านเขาก็ได้รู้ว่าความรุนแรงที่เขาทิ้งไว้มันได้ฝังลึกอยู่ในใจของชาวบ้านหลายคนพวกเขาเลยแอบตอบโต้เอาคืนลับหลังเทวาจนเป็นเหตุทำให้การฆ่าฟันไม่จบสิ้นชัยเลยตัดสินใจแก้ไขความผิดพลาดของตัวเองด้วยการเสี่ยงชีวิตเข้ามาอยู่ในบ้านศัตรูเพื่อที่จะยุติความบาดหมางของสองหมู่บ้านด้วยพลังแห่งความรักและความหวังดีโดยหลังจากที่มนัสสาได้ฟังเรื่องราวทั้งหมดเธอก็ให้อภัยที่ชัยฆ่าพี่ชายของเธอและขอบคุณในความหวังดีที่อยากยุติความบาดหมางแต่ถึงอย่างนั้นเธอก็แอบเป็นห่วงกลัวว่าชัยจะถูกฆ่าตายหากวันหนึ่งอุมารู้ความจริงว่าเขาเป็นใคร ตัดฉากไปที่แม่ของมนัสานับตั้งแต่ที่ชัยเข้ามาในบ้านเธอก็สังเกตเห็นว่าทุกคนดูมีความสุขโดยเฉพาะลูกสาวอย่างมนัสาเธอเลยตัดสินใจมาปรึกษาราเช ว่าเธออยากได้ชัยมาเป็นลูกเขยซึ่งทางด้านราเชก็เห็นด้วยมากๆเพราะเขาเองก็ชอบชัยเหมือนกัน ตัดฉากไปที่อุมาหลังจากที่เขารู้ว่าคนในบ้านอยากให้ชัยมาแต่งงานกับมนัสาเขาก็ไม่ค่อยพอใจสักเท่าไหร่เพราะชัยดูเป็นคนขี้ขลาดอ่อนแอเขาเลยมาพูดกดดันให้ชัยปฏิเสธการแต่งงานด้วยการบอกว่าคนที่เหมาะสมกับมนัสาควรเป็นคนที่มีความเป็นลูกผู้ชายแต่ชัยก็ได้บอกว่าสำหรับเขาแล้วลูกผู้ชายคือคนที่กล้าเป็นเพื่อนกับศัตรูไม่ใช่คนที่กล้าใช้ความรุนแรงทางด้านอุมาคิดว่าสิ่งที่ชัยพูดเป็นแค่ข้ออ้างของคนที่อ่อนแอเขาเลยท้าทายให้ชัยลองสู้ซึ่งทางด้านชัยก็รับคำท้าทันทีเพราะเขาอยากพิสูจน์ให้อุมารู้ว่าสิ่งที่เขาพูดไม่ใช่ข้ออ้างโดยหลังจากนั้นชัยก็เข้าสู้กับคนของอุมาด้วยทักษะการต่อสู้ที่เก่งกาจทำเอาอุมาทึ่งและตกใจมากๆแต่หลังจากรู้ว่าชัยแข็งแกร่งแทนที่อุมาจะคิดทบทวนถึงความหมายของลูกผู้ชายตามที่ชัยพูดไว้อุมากลับยังสนใจแค่การแก้แค้นซึ่งหลังจากนั้นเขาก็มาขอให้ชัยใช้ความแข็งแกร่งเพื่อฆ่าเทวาซึ่งคำขอที่เต็มไปด้วยความเกลียดชังก็ทำให้ชัยได้รู้ว่าคนอย่างอุมาไม่สามารถเปลี่ยนแปลงได้ด้วยคำพูดเขาเลยตัดสินใจเปิดเผยตัวตนว่าเขาคือลูกชายของเทวาแต่เป็นคนละคนกับที่เคยทำร้ายอุมาเพราะคนคนนั้นคือตัวเขาที่เต็มไปด้วยความโกรธแค้นแต่ตัวเขาในตอนนี้คือคนที่มีแต่ความรักความหวังดีซึ่งก็เห็นได้จากสิ่งที่เขาทำมาโดยตลอดแต่ก็น่าเศร้าที่ไฟแค้นของอุมา มันทำให้เขามองไม่เห็นสิ่งที่ชัยทำ โดยหลังจากที่ได้รู้ความจริง เขาก็ลากตัวชัยมากระทืบที่หน้าบ้าน พร้อมทั้งเปิดเผยให้ทุกคนรู้ว่าชัยคือลูกชายของศัตรู แต่ถึงแม้จะรู้แบบนั้น ทุกคนกลับไม่โกรธเกลียดชัย เพราะพวกเขารับรู้ได้ถึงความรักความหวังดี และเข้าใจถึงเป้าหมายของชัย ที่อยากจะยุติความบาดหมางและความรุนแรง ซึ่งการที่ชัยยอมถูกทุบตี โดยไม่สู้ตอบโต้เลยแม้แต่น้อย มันก็แสดงให้เห็นถึงความตั้งใจของเขาได้เป็นอย่างดี แต่ในขณะที่ทุกคนตาสว่าง อุมากลับยังไม่หลุดพ้นจากความรุนแรง จนเมื่อเขาพูดว่าจะฆ่าเทวา ทางด้านชัยก็ตัดสินใจสู้ตอบโต้ โดยหลังจากเล่นงานอุมาจนหมดสภาพ ชัยก็ได้บอกให้อุมารู้ว่าเทวายอมพลัดพรากจากลูกเมีย และอดทนอดกลั้นต่อความสูญเสีย เพื่อที่จะยุติการใช้ความรุนแรง แต่อุมากลับทำลายความตั้งใจนั้นของเทวา แถมยังจะไปฆ่าเทวาอีกต่างหาก ซึ่งหลังจากนั้นไม่นาน เทวาก็ได้ตามมาช่วยลูกชาย ส่วนราเชก็ได้เข้ามาช่วยพูด โดยเขาได้พูดเตือนสติให้อุมานึกถึงตอนที่ชัยเคยช่วยชีวิต ซึ่งในระหว่างที่อุมาหยุดคิดทบทวน พ่อของมนาสาที่เป็นอัมพาตก็พูดเป็นครั้งแรกในรอบ ยี่สิบ ปี ว่าเขาสนับสนุนอุดมการณ์ของชัย ซึ่งการที่พี่กลับมาพูดได้อย่างปาฏิหาริย์มันก็ทำให้อุมารับรู้ได้ ว่าพลังความรักที่ชัยมอบให้ครอบครัวของเขา มันยิ่งใหญ่และทรงพลังมากๆ โดยหลังจากนั้น อุมาก็เข้ามากอดชัยด้วยความซาบซึ้ง เป็นอันจบความบาดหมางอันยาวนาน ซึ่งเทวาก็ภูมิใจในตัวลูกชาย ที่นำความสงบสุขมาให้ผู้คนได้สำเร็จ โดยหลังจากที่พ่อให้อภัย ชัยก็ได้กลับหมู่บ้าน และได้เจอกับเวนูอีกครั้ง ในปกหนังเรื่องนี้คำที่หายไปคือคำว่าอะไร หนึ่ง พระเอกในหัวใจเธอ สอง ผู้นำประเทศ สาม พ่อครัว
Pi para.
ถ้าชอบกดไลค์ อยากดูคลิปต่อไปกดแชร์ เจอกันใหม่คลิปหน้า ทุกวันเสาร์อาทิตย์หนึ่งทุ่มตรง สวัสดีค่ะ